จังหวัดศรีสะเกษประชุมตรวจติดตามภารกิจการเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ นายสุพิชัย หล่าสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานการประชุมตรวจติดตามภารกิจการเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ณ โรงเรียนกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า โดยสำนักพระราชวังแจ้งว่าสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงกำหนดจะเสด็จไปทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และออกหน่วยสัตวแพทย์จุฬาภรณ์เพื่อทำการรักษาฉีดวัคซีนและทำหมันให้กับสุนัขและแมวจรจัดในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งกองงานในพระองค์ได้ลงพื้นที่ เพื่อตรวจพื้นที่เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย และจังหวัดศรีสะเกษได้ประชุมมอบหมายภารกิจการเตรียมการรับเสด็จณห้องประชุมโสตทัศนศึกษาอาคาร สาม โรงเรียนกำแพงเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดการประชุมติดตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายในการเตรียมการรับเสด็จพร้อมลงพื้นที่ในการเตรียมความพร้อมการรับเสด็จณห้องประชุมอาคารสองโรงเรียนกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน